สวัสดีครับผม อินสตูดิโอนะครับ จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ สีสันของคอร์ดนะครับ C major 7 นะครับที่ประกอบด้วย ในเบสนะครับ ว่าจะเล่นยังไงบ้างนะครับมันมีตำแหน่งตรงไหนบ้างที่จะเล่นได้ แบ่งปันแบบ บ้านๆนะครับ ก็จะประกอบด้วยหนึ่งนะครับ C นะครับเสียง C โน้ต C โน้ต E โน้ต G โน้ต B แล้วก็โน้ต C สาย 3 ช่อง 3 นะครับเป็น C โน้ต C แล้วก็สาย 2 ช่องที่ 2 นะครับเป็น E แล้วก็สาย 2 ช่องที่ 5 นะครับเป็นโน้ต G แล้วก็สาย 1 ช่องที่ 4 เป็นโน้ต B แล้วก็สาย 1 ช่องที่ 5 เป็นโน้ต C เหมือนกัน ทักษะการเล่นวิธีการเล่นนะครับการ feeling ก็คือ การจะเกาการจะดีด B กับ C ให้ได้เสียง character ของ C major 7 นะครับ ก็จะเป็น B C C ในตำแหน่งเดียวกันนะครับในตำแหน่ง ใน position แรกนะครับที่จริงแล้วมันก็มีลูกเล่นมากมายนะครับตัวนี้ก็เอาไปฝึกได้แล้วกันนะครับ B กับ C ถ้าจะเล่นมาเล่นกับสาย 4 ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็น B เพิ่มสาย E กับ G ขึ้นมานะครับในสายที่ 4 ก็จะเป็น E สายเปล่านะครับแล้วก็ G ช่องที่ 3 ของสาย 4 นะครับแล้วก็ ทีโด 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 ทีซอนมีซอนทีโด มีซอนทีโด ทีโดโดทีซอนมี โดทีซอนมี มีซอนทีโด มีซอนทีโด ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับเผื่อใครอยากต้องการหาลูกเล่นใหม่ๆนะครับในรูปแบบของ C major 7 นะครับ แบ่งปันกันออกไปนะครับ จะเล่นยังไงก็แล้วแต่ให้จบที่ C นะครับ แต่ว่าต้องเกา B เข้าหานะครับ B ตัวที่ 7 นะครับ จะได้เสียงได้โทนของ Major 7 เข้ามาด้วยนะครับสำหรับเบสนะครับ เอาถือว่าเป็นการแบ่งปัน Major 7 ในรูปแบบของเบสนะครับ ถ้าจะจับคอร์ด โอเคนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังหัดเล่นใหม่ นะครับ แบ่งปัน โทนของ Major 7 ขอบคุณมากครับ ผมอินบุญทลิก นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ เย้